สวัสดีครับวันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราลงพื้นที่ไปติดตามบรรยากาศการจับจ่ายซื้อของในช่วงก่อนถึงเทศกาลตรุษจีนของปีนี้นะครับ เราไปกันที่ร้านนี้เลยครับร้านบุญมาพาณิชย์ ในตลาดทรัพย์สินพลาซ่า ที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับบรรยากาศก็เริ่มคึกคักแล้วครับ มีการนำสินค้าที่เป็น เครื่องเซ่นไหว้วัตถุมงคลอะไรต่างๆนะครับที่ต้องใช้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ต้องใช้ประดับบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ ร้านนี้ก็รับโครงการคนละครึ่งเลยครับบรรยากาศก็คึกคักครับมีชาวไทย เชื้อสายจีนมาเลือกซื้อสิ่งของต่างๆนะครับที่จำเป็นต้องใช้ ในการ เซ่นไหว้แล้วก็ประดับบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคล ในวันตรุษจีนครับกระดาษเงินกระดาษทองโคมไฟ วัตถุมงคลอะไรต่างๆเนี่ยครับ ที่ร้านนี้ก็มีหมดครับเลือกซื้อใส่ถุงกันไป แบบนี้ละครับตามแต่จะใช้อะไร ก็เลือกซื้อหากันไปครับบรรยากาศก็ค่อนข้างคึกคักครับ นี่อะไรครับ นี่น่าจะเป็น ประทัดนะครับประทัด อันนี้ก็เป็น ขนม กระดาษเงินกระดาษทองเนี่ยครับคุณพี่คนนี้โชว์เลยครับ ส่วนอาม่าครับ ก็น่าจะเป็นอะไรครับเนี่ยโมบายหรือเปล่าครับ ก็แล้วแต่ครับใครจะเลือกอะไรไป เพื่อประดับบ้านในช่วงเทศกาลตรุษจีนครับปีนี้ก็ยังคงคึกคักครับแม้ว่าจะต้องเจอกับ เทศกาลเจอกับโควิดนะครับนี่ ซื้อมาแล้วก็ มาคิดเงินคิดตังกันตรงนี้แหละครับ ที่ร้านบุญมาพาณิชย์ครับมีสิ่งของที่เป็นเครื่องประกอบพิธีอะไรต่างๆเนี่ยครับครบเลยครับ นี่ครับต้องมาช่วยกันขายครับเจ้าของร้านครับ ลูกค้ามาเลือกซื้อสิ่งของ ต่อเนื่องตลอดทั้งวันครับบางคนก็ เนี่ยครับอย่างที่เห็นใส่ตะกร้าโอ้โหเต็มล้นเลยครับ เราเก็บภาพมาให้ได้ดูกันนะครับว่า เทศกาลตรุษจีนปีนี้ครับบรรยากาศ ของชาวไทยเชื้อสายจีนครับจะออกมา จับจ่ายเลือกซื้อสินค้า ที่จะเป็นต้องใช้ในช่วงเทศกาลตรุษจีน ยังไงกันบ้างครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับถ้าดูตามภาพเนี่ยครับ ยังคงมีการยึดหลักประเพณีตามวัฒนธรรมของชาวจีนครับ อะไรที่ต้องใช้อะไรที่ต้องนำไปเซ่นไหว้ อะไรที่จำเป็นจะต้อง นำไปประดับตกแต่งบ้านอะไรต่างๆนี้ก็ยังคงมีให้เห็นกันอยู่นะครับ ตลอดเลยครับ นี่ครับ โคมไฟสีสันต่างๆมีให้เลือกครับ สวยงามเลยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีแดงครับเป็นสีมงคลครับสีเหลืองทองเนี่ยครับ นี่ก็คือคุณธนพงษ์ชัยหิรัญวงศ์ครับเจ้าของร้านครับวันนี้วุ่นหน่อยครับ ก็ต้องมาบริการลูกค้า ที่มาเลือกซื้อสินค้าภายในร้านนะครับ ขายไปยิ้มไปครับ อารมณ์ดีเลยครับ ช่วงเทศกาลตรุษจีนของปีนี้นะครับ บรรยากาศ ก็ยังคงมี ให้เห็นกันแบบนี้แหละครับนี่ครับ คนละครึ่งก็มีครับสแกนกันไปครับถ้าไม่ใช้เงินสดก็ใช้กันคนละครึ่งครับคนละครึ่งนี่ช่วยได้เลยครับช่วยได้เยอะเลยครับ เรียกว่าช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเลือกซื้อสินค้าที่จำเป็นต้องใช้กันนะครับเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายครับ มีให้เลือกครับจะเลือกอะไรจะหยิบอะไรจะเอาไปใช้อะไรครับมีหมดครับ นี่อะไรครับนี่เป็น เสื้อผ้าหรือเปล่าครับ อ๋อเป็นมีด้วยนะครับ โอ้นี่ครับนี่ครับเป็นสูตรแหมมีอะไรครับ iPhone แล้วครับเนี่ยโรเล็กก็มีครับ ก็แล้วแต่ครับใครจะ เลือกอะไรไป นะครับก็เน้นที่เป็นวัตถุมงคลแล้วครับเนี่ยครับผ้าสีรุ้งอะไรต่างๆก็มีหมดครับ เอามาแขวนเอามาให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกันตาม ใจชอบเลยครับบริการถึงที่เลยครับเนี่ยหยิบให้เลยครับ เดี๋ยวเราไปฟังคุณธนพงษ์ ชัยหิรัญวงศ์นะครับเจ้าของร้านนะครับพูดถึงบรรยากาศตรุษจีนปีนี้ว่าเป็นยังไง กันบ้างนะครับการจับจ่ายซื้อของอะไรต่างๆจะดีไหมสั่งของมาขายเยอะไหม นะครับแตกต่างจากปีที่แล้วยังไงเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ
อ๋อเทศกาลตรุษจีนปีนี้อ่ะมันก็ติดโควิดเราก็ต้องสู้ เพราะมันก็ขายตกไปมั่ง แล้วก็กรุงเทพก็ไม่กล้าไปไม่ไปได้ซื้อของ ก็ซื้อในพื้นเมืองนี่แหละ มันก็ต้องขายตก เศรษฐกิจมันตกแล้วก็ต้องสู้อ่ะ
ครับ
ขอให้ไอ้โควิดเนี่ยรีบไปเร็วๆ
และ
อย่ามาอยู่เมืองไทยแล้ว
อืม
ให้หายเร็วๆ
ครับ
แล้วก็ทุกคนประชาชนจะได้มีกินมีใช้
ยอดขายเป็นไงบ้างตอนนี้
ลดหน่อย
ลดหน่อยใช่ไหมวันนี้ช่วงนี้เราสั่งของมาเยอะไหม
มันไม่เยอะไม่กล้าสั่ง
อืม
ก็เอาเท่าที่ว่าขายได้ก็ขายให้เท่านั้นแหละ
ลูกค้าเป็นไงปีนี้
ก็ลูกค้ามันก็ใช้ได้เขาก็มีรัฐบาลช่วยอ่ะ
อืม
ช่วยคนละครึ่งแล้วก็เราชนะ ทีนี้มันก็ลูกค้าก็มาใช้คนละครึ่งทั้งนั้นเลย
อืม
เนี่ยรัฐบาลดีได้ช่วยได้มากอ่ะ